อะไรวะเนี่ย
วาดรูปไม่เป็น
มัวป่า
ตัวอะไรจะ Jubjang
เดี๋ยววาดรูปไม่เป็นอ่ะ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะพี่กิตน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ย
อะไรก็ถูกพี่ถูกแล้ว
พี่นี่มันน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ยตัวอะไรวะเป็นนกมีงวง
คืออะไร
อะไรอ่ะ
ก็จังไรนะ
อะไรวะ คืออะไรวะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะก็คือจะมีคนที่ต้องวาดรูปตาม
ไปแล้ว
quest ที่เขาได้รับมาแล้วพวกเราเนี่ยต้องถ่ายแล้วก็สลับกันไปนะคะแล้วก็จะมีการเก็บแต้มเก็บคะแนนด้วย
เอาแล้วนะ
อันนี้หมดอะไรเนี่ย
หมวดสัตว์ไงพี่
สัตว์ นกเหรอนก
พี่ต้องพิมพ์พี่ต้องพิมพ์
อืม
อะไรวะ
นกอะไรวะ
นี่แหละตัวนี้ตัวแรกนี่คือแบบ นี่เลย เฮ้ยพี่แจงโคตรเก่ง
นกอะไรวะ
พิมพ์มาเลยครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลย
แล้วมันเป็ดยังไงอ่ะ
ไม่เป็ดดิพี่ดู ชื่อเนี่ยมันบอกเลยเนี่ยตืด
ไหน
เนี่ยดูเลย
นกบวกถังน้ำนกกระป๋องไง
ไม่ใช่ พี่ดูดีๆ
นก
แต่บอกไม่ได้แล้วจะบอกไม่ได้
ฝีมือการวาดรูปของหนูเยี่ยมยอดมากเร็วพี่ พี่เร็ว
อะไรวะ
อะไรอ่ะ ไก่น้ำเหรอไก่ใต้น้ำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเหมือนแล้วนะมันเหมือนแล้ว
ปังห้ามพูดนะห้ามพูด
ไม่พูด
นก
มันจะ
อะไรวะเนี่ย
เอาขวากูจะรู้โอ้ โอ้
<laughs> พี่ไม้ต้องตอบพี่ไม้ต้องพิมพ์ตอบ
พี่ไม่แล้ว หนูใส่สีสันเยอะขนาดนี้แล้วพี่แล้วตัวอะไร พี่แล้ว
วาดอะไร
พี่แล้ว
ตามเดอะมอลมันอยู่ตามเดอะมอลอยู่ตามเดอะมอล
โอ
มอง้นกแก้วโอ้โหนั่นแก้วเหรอ
นกแก้วพี่มันนกแก้ว เออ
ต่อไปตาใครวะ
ต่อไปตาใครต่อไปตาใครต่อไปตาพี่จุ๊บแจง
ปวดหัว
อุ้ยมันยากเด้อ
วิธีการ วิธีการก็คือเราต้องพิมพ์ลงไปถูกไหมเราต้องพิมพ์คำตอบลงไป
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีเขี้ยวด้วยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
เออ
วาดเราไม่เป็นอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อไม่ใช่ว่ะ อะไรวะเนี่ย
วาดรูปไม่เป็น
ตัวอะไรจะ Jubjang
หมูป่า
เดี๋ยววาดรูปไม่เป็นอะ
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
แล้วคุณตอบถูกได้ไงวะ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าจะเป็นตัวนี้แต่ไม่คิดว่าจะเป็น
อ๋ออ๋อ หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้เลย
อ้าวมันวาดยังไงวะ
เสืออะไรอ่ะ
ทำให้หนูรู้ได้เลยทันทีว่ามันคือตัวอะไร
ไม่เข้าใจ
คือพี่รู้ว่ามันคือเขี้ยวว่าแต่
แต่อย่างอื่นหนูดูไม่ออกจริงๆกับพี่
พี่ไม้ตอบดีๆดิ พี่มันง่ายจะตายคนอื่นเขาก็ตอบถูกพี่ไม้
ตัดคำหลังออกอะตัดอันหลังออกอะ
พี่ไม่แล้วพี่ พี่
โอ้โหหมดเวลา
มันแค่เสือไอ้พี่
แค่เสือมันแค่เสือเฉยๆเว้ย
โอ้มันแค่เป็น
เอ้า
เสือมันวาดยังไงวะ
เสือ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่แน่แน่แน่กระสือ เย
เอ้ย
้
อันนี้ง่ายจัง
เต่าป่า
เออขัง
โอ้โหปาง
ดูแลดูแล
เต่าป่าตรงไหนมันเต่าตรงไหนวะ
กระต่ายแวมไพร์
เต่าป่าอะไรอ่ะ
เอ้า
เนี่ยชัดๆเลยเนี่ย
กระต่าย
ข้าวเปลือก
พระอาทิตย์เผือกเผือก
หอยดำ
ไม่ดีไม่ดี
ให้ดำดำ
อี
เย้
นี่ชัดชัดมากบอกเลยนะ
โอ้โห
เขาห้ามเขียนเขาห้ามเขียนคำมีพี่ไหม
เอาผมใบ้ขนาดนี้ละ
อะไร อ่ะ
ผมว่ามันนีเด้งไม่ถูกหรอป่ะ
มันนีเด้งต้องตอบถูกแล้วมันนีเด้งไม่ถูกไม่ได้แล้วนะเขาเขียนคำแล้วนะมันนีเด้ง
เออเขาเขียนใบ้ขนาดนี้
ที่จริงมึงระบายสีดำก็ได้นะหมายต้องเขียนว่าดำทำไมวะ
เขียด
อะไร
อาหารที่อร่อยได้
อ๋อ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 
โอ้โห
โหพี่ไม้ว่าอะไรเนี่ยมีกัดแขนด้วย
เหมือนกันเลยนะทุกคนมาเหมือน
ไม่ใช่แมวนะ
เย้
เอ๊ โอ้ยเร็วไปป้าแสดงว่ามีฝีมือ
ตัวมันง่ายตัวมันง่ายโหปิงทะเลมันไม่เหมือนของพี่เหรอวะ
มันง่ายไง
ใช่มันจะเหมือนของพี่อะดิ
เฮ้ย อันเนี้ยถ้าใครทายไม่ถูกก็ไปเรียนใหม่
ใจไหมเนี่ยหนูทายเลยต้องถูกแน่ๆเลย
มันขึ้นอยู่กับคนวาดว่ะ
อะไรอ่ะอ๋อเลือกได้
ดอกไม้
อันน่า ผมสุดยอด
อีกแล้วเหรอ Jubjang
อะไรวะน่ะ
<laughs>
อีกแล้วเหรอ Jubjang
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวครั้งที่แล้วที่ถ่ายกับชาโมชาโมมันด่า
ตัวอะไรอ่ะ
มันน่ารักจะตาย
พี่ไม้
เนี่ยเห็นป้าตอบ
โอเค
ง่ายมากเลยเห็นไหม
ถูกหมดเลย
อืม
นี่เลยผมเห็นเหลืองมาผมตอบเลยทันที ไดฟูกุ
<laughs> เย้
อันนี้อะไรอะมีปากด้วยอะ
เออ สีเหลืองว่ะ
สุดยอดเป็นไงล่ะ
เฮ้ยผมวาดเหรอวะ
รอรอ
เชี่ยสมัยมึงว่า
โอ้ยากทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไอตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยมีท่อนไม้ด้วยเนี่ย
อ๋ออ๋อ ที่เป็นนักร้องนะ
เย
ฮะ
้
ที่เป็นนักร้องวะ
นักร้องร้องอะไรอ่ะไม่รู้ เรามาระบายสีไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันเขียนยังไงวะพี่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย มันเขียนยังไงวะ
คือจริงๆเราวาดหางมานี่รู้เลยนะตัวเนี้ย
ไม่รู้วาดยังไง
ที่มันเหมือนนักร้องมันหนูว่านักร้องอะนะจัสตินบีเวอร์
โอ้โห
อะไรวะ
รู้กันแน่นอน
อะไรอ่ะ
หนูแถมให้
ไม่เข้าใจ
หนูแถมให้นี่หนูแถมให้หนูแถมให้ นี่หนูแถมให้หนูแถมให้
โคตรโคตรแย่
หนูแถมให้
รู้แล้ว
ไอ้โคตร
พี่ไม้
แม่ง
แย่
แล้ว
เอ้ย
ตอบถูกเฉยเลยใครวะนะ
เร็วเร็วพี่ไม้เร็วหนูแถมให้แล้วเนี่ยโอ้ อูไม่เร็วพี่ต้องพยายามพี่พยายามทำแบบนั้น
ไม่พยายามแล้วเลิกพยายามแล้ว
แค่แซลมอนเองพี่
ต้องมีพระเอกด้วยเหรอวะมา
ต่อไปตามพี่แจงแล้วอุ้ย
โอ้โห
ยังไงครับยังไงครับ
มา Jubjang วาดเลยรอ Jubjang วาดอยู่
อะไรอ่ะ
ผมอยากดูศิลปะของ Jubjang ว่ะ
แม่งเอ้ยโคตรยากอ่ะ
เฮ้ยนี่เลยนี่เลย
ยากจริงอันเนี้ยยากจริง
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไรทำไมตอบแพนด้าแล้วไม่ถูกอ่ะ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหทำไมไม่ทายไม่ถูกอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ช้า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 
อะไรวะน่ะ
พี่หนูเขียนไม่เป็น
โดเรมอน
เอ้าถูกเฉยเลย
เขียนยังไงใส่ตัวอะไรอ่ะ
จุ๊บแจงหางมันไม่อย่างงี้
หางเป็นไงวะพี่
พี่สล็อตเขียนยังไง
มันไม่มีหาง
ไม่บอก
ไม่มันไม่ถูก
มันถูก
ต่อเต่าต่อเต่า
สล็อต
นะ
ไอ้ปาง ไอ้ทั่วแล้วนะ
สัตว์ปะเนี่ย
สัตว์เหมือนเดิม
สัตว์อยู่สัตว์อยู่ งู
อืม วู้ อะไรอ่ะอ๋อรู้แล้ว
ปิกาจูบ้านแกดิ
นะครับคุณมันนี้ขึ้นมาที่10 แต้ม เฮ้ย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 
เออ
สุดยอด
แจงตามที่9และพี่ไม้ไปที่8 แต้มครับ เหา
เหาเลยล่ะ
เห็บ
มึงทำไมมันได้แต่ตัวนี้วะ
เฮ้ย
พิมพ์ผิดอีกแล้ว
โอ้โห คุณไม่ถูกแน่โอ้โห
แม่เมื่อกี้พิมพ์ผิด
โหยมันง่ายไปพี่ไม้
ถ้าคุณอยากได้ยากๆเนี่ยผมจะจัดให้เข้าหลัง
เอ้า
อะไรวะ
ถูกเฉย
ได้ มีลาย
<laughs>
อ้าว
เอ้า
มี
เอ้า
เอาเมื่อกี้ก็พี่ก็พิมพ์คำแรกก็ทำไมมันไม่บอกไม่ถูกวะ
โคตรยาก
ขอแบบยาก
เอาให้รู้เรื่องอ่ะ
ๆภูเขาชัวร์
งูเจ้าโลกเหรอ
อะไรอ่ะ
งูเจ้าโลก
มันคืออะไรพี่แจง
แกก็ทายดิแกต้องรู้ดิ
แค่เนี้ยนะ
ใช่
งูโกด
มันงูไม่ใช่งูเขียว มัน big กับ big อะมัน
มันเขียวขนาดนี้
big มัน big แบบ big อะ
ตัวอะไรได้
big อะ
นี่เลยครับผมบอกเลยว่ามันบิ๊กมันบิ๊กจริงๆครับทุกคน
อะไรวะเนี่ย
มัน big มัน big
งูเขียวยักษ์
โอ้โหอนาคอนด้ามันเป็นสีนี้เหรอ
พี่กิตอย่าให้บอกดิพี่มายังไม่ตอบ
เอา
อ้าวงั้นตอบเลย
เลย
<laughs> งั้นตอบ
ไอ้เหี้ยสีนี้เหรอวะ
โอ้ยสีอะไรอ่ะ
มันบิ๊กครับมันบิ๊ก
หอยนางรม
ไก่
ตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะพี่กิตน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ย
อะไรก็ถูกพี่ถูกแล้ว
พี่นี่มันน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ยตัวอะไรวะเป็นนกมีงวง
คืออะไร
อะไรอ่ะ
เอาก็ถูกแล้วอ่ะ
ไก่ช้าง
ไก่ช้าง <laughs> คิดเหมือนหนูเลยไก่ช้าง
ไม่เข้าใจ
อะไรวะ อ๋อ
อะไรอ๋อ อ๋อ
จุ๊บแจงเข้าใจไหมจุ๊บแจงเข้าใจไหม
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โหโอเคโอเคถูกต้องถูกต้องโอเค
นี่เดี๋ยวว่าคนด้วย คนไงคน
ก็จังไรนะ
อะไรวะ คืออะไรวะ
เนี่ยโอ้โหชัดมากขนาดนี้
อะไรอ่ะ
จุ๊บแจงปวดหัววะ
ไม่เข้าใจ
ปวดหัวมากปวดหัวไม่งมากๆอะ
อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรอ่ะ
หอยหลอด
หอยรอดอะไรวะ นี่
อ้าว มันมีสามตาด้วยเหรอ
นี่ ไม่ใช่ตาอยู่นี่
ตัวอะไรมีสามตา
เป็นสัตว์กินเนื้อ
ตัวอะไรกินเนื้อวะ
นี่เลยนี่เลย เป็นหมาด้วย
คือหมาอะไรมีจุดๆขนาดนั้น
นี่ มีจุดแบบนี้เลยนะ
โอเค
มีจุดแบบนี้เลยเหมือนไหมพี่กิตเหมือนใช่ไหมบอกหนูมา
อืม
ไม่เหมือนเลยวะ
อืม
ทุเรศมากจริง
โอเคพี่ไม้หนู
พวกคุณเข้าใจได้ไงวะ
จะใบ้ให้ฟังเนื้อหรอ
เสียงหัวเราะ
โอ้ เอ้า เมื่อกี้ตอบถูกแล้วแต่มีพระเอก
<laughs>
ใช่มันก็เขียน
อะไรเหรอพี่หนูก็วาดชัดออก
<sighs>
หนูพร้อมละ
คือไม่มาแค่นี้คือเต่าเลยเหรอ
งู
ตัวเดิมอีกแล้วเหรอ
หมีหมา ตัวอะไรวะ
อ้าว
เฮียใช่ใช่
เฮ้ย โอ้โหบวกกันเลยเหรอ
หมีกับหมา
พี่ไหมจังไรมากอะ
มีตัวอะไรตรงนี้หมีหมา
โอ้โห
เอ้าก็ต
เอ้า
รงๆแล้วไง
ง่ายขนาด
มันมีสัตว์ชนิดนี้เหรอหมีหมา
มี
มีดิ
นั่นแน่ผมนี่เห็นเลยภาพนี้มาจากลีโม
เอ้ย
โถเอ้ย
เห็บเลยวะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
เย้
อ้าว
เอาเขียนยังไงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
ได้ที่สอ
เย่
ง
โอ้โห ไม่เคยชนะเลยแต่พี่ไม้นี่เซนส์พี่ไม่ดีเลยนะเอาจริงๆ